กราบสวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์
อนุโมทนาสาธุครับท่านวินิจบุญท่านผู้เดินมรรคในระดับยถาภูตญาณสมาธิ
สาธุค่ะ
อาการทางจิตท่านเป็นยังไงบ้างครับ
อาการทางจิต <coughs> ตั้งมั่นดีค่ะ ฟุ้ง
สาธุ
ค่ะฟุ้งซ่านน้อยค่ะ ก็มีอาการอย่างนี้ค่ะ
แล้วพระสูตรเป็นยังไงครับ
พระสูตรก็ กำลังอ่านค่ะกำลังอ่าน
กำลังอ่านนะครับกำลังเดินทางในการอ่านพระสูตรท่องพระสูตรเพื่อให้คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดได้ดีด้วยทิฏฐิ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วชาฤาษีเป็นยังไงครับ
ไม่เจอค่ะ
ไม่เจอเลยนะระดับนี้ ชาฤาษีไปเที่ยวไหนหมดไม่รู้หรือไปเที่ยวงานเกษตรแฟร์
ค่ะ <laughs> ไม่ทราบค่ะ
ไม่แวะเวียนมาหาท่านเลย
ไม่มี ค่ะ
นะ นั้นก็ไม่รู้จักกันแล้วกับชาฤาษี
ไม่ <laughs>
แล้ว ว่ามาเลยครับ
ก็ระวังอยู่ค่ะว่า
ก็ระวังอยู่
อาจจะมีมา ค่ะ
มีมาเนาะมีอะไรบ้างครับชาฤาษีที่ท่านเคยเจอแล้ว
ค่ะ เคยเจอแล้ว มีอาการ ดับผัสสะไปแล้วก็ช้าลงช้าลงค่ะ
หนึ่งช้าลงช้าลงสอง
สองมีอาการไอค่ะ
อาย
แล้วก็ หาว
หาวสามแล้ว
ค่ะ แล้วก็ ตกจิตตกภวังค์ค่ะวูบหลับไป
สี่แล้วท่านแก้ยังไงเนี่ยจิตตกภวังค์เนี่ยแก้ยังไง
ตอนนั้นยังไม่ทราบอะค่ะก็
ตอนนี้ทราบหรือยัง
ทราบแล้วค่ะแล้วก็
ต้องทำยังไงบ้างครับ
ต้องแก้โดย เดินสายปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับแล้วค่ะ
สาธุ นะเพราะนั้นเวลาเดินสายปฏิจจสมุปบาทก็ใช้เสียงได้แรงๆดังๆได้เลย
ค่ะ
เพราะบางทีถ้าเราอยู่ในจิตเราเบาๆนิ่มๆเราจะมุบหลับได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะนั้นใช้เสียงดังๆแรงๆนะครับไม่ต้องเกรงใจคนข้างบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกรงใจคนข้างบ้านก็เสร็จกิเลส
ค่ะ สาธุค่ะ
นั้นก็สามารถแก้จิตตกภวังค์ได้โดยละม่อม
ค่ะ
นะครับด้วยอนุสาสนีแบบของผมนะครับ
ค่ะ
แรงๆไม่ต้องเกรงใจ นะครับถ้าไปอยู่ในจิตเอาไม่อยู่
ค่ะ
ต่อไปข้อที่สี่แล้วต่อไปมีอะไรครับ
ที่เคยเจอนะคะ
ครับผม
ปวด ปวดแรงๆค่ะปวดที่ขา ปวดที่หลังนะคะ
ปวดที่ขาปวดที่หลังใช่ชาฤาษีหรือเปล่า
รู้สึกจะใช่นะคะเพราะว่า
แตกต่างยังไงแตกต่างยังไงกับเวทนา
ปกติ คือ เวทนาปวดก็เป็นปกติอยู่ทั้งข้างนอกสมาธิ ก็ปวดอยู่ตอนนี้อยู่ดิวก็ จี๊ดจูดขึ้นมาค่ะ
ถูกต้องครับปวดโดยไม่มีสาเหตุ
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของมารจิตที่จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดไปข้างหลังข้างหน้าข้างขา ข้างบนข้างล่างเข้าไปในลำไส้บ้างเข้าไปในที่มือบ้างที่แขนที่ขาไปได้หมด
ค่ะ
อันนั้นก็คือสามารถเกิดขึ้นได้ นะครับข้อต่อไปข้อที่6เก่งมากครับ
ก็เคยมดกัด
เป็นแบบมดกัดแมลงสัตว์กัดต่อยหรือว่า มีแมงวันหรือแมลงมุม
ค่ะ
มาไต่มาตอมมาทำให้เรากัดจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดแขนซ้ายแขนขวาใช่ไหมมาเข้าลูกตาเข้าแขนเข้าขามีไหมครับ
ค่ะ มีแต่ข้างหลังอย่างเดียวค่ะ
มีข้างหลังอย่างเดียว
ค่ะ
ครับแล้วมีอะไรเพิ่มอีกไหมครับ6แล้วเนาะ
แล้วก็มี จี๊ด บ้าง ที่ขาบ้าง
ไม่ใช่อมลูกอมเปรี้ยวจี๊ดไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อันนี้คือจี๊ดที่ขานะ
ค่ะที่ขาที่มือค่ะที่ข้อ
ไม่ใช่อมลูกอมจี๊ดจ๊าดไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่โอเค
ค่ะ
สาธุ แล้วมีตรงไหนครับ
ก็เจอแค่นี้ค่ะ
7อย่างแล้ว7อย่างแล้ว ตัวแข็งแข็งตัวรัดรัดร้อนร้อนหนาวหนาวตัวจะลอยจะเหาะไม่มีเลยเย็นเย็นไม่มีเลย
ไม่มี ไม่มีค่ะ
อ๋อน้ำลายยืดน้ำลายไหลปวดฉี่ปวดอึไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
โอ้สาธุเก่งมากเก่งมากแค่นิดเดียวเอง แสดงว่าทำบุญมาดี
สาธุค่ะ
มีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมครับ
ก็มี ว่า เมื่อ กำหนดสมาธินั่งสมาธิไปแล้ว น้อมจิตไป ตามพระสูตร ที่ทางอาจารย์ได้เคยบอก แล้วก็น้อม เจโตสมาธิ น้อมเมตตาเจโตวิมุตติ เมื่อทำอย่างนี้แล้วจิตก็ตั้งมั่น จิตตั้งมั่นได้ดีค่ะผ่องใส
สาธุเก่งมาก
แล้วก็เมื่อมีอาการฟุ้งออกไปก็ขึ้นเขาลงเขาแล้วก็มาน้อมใหม่ใช่ไหมคะ
ก็ น้อมใหม่หมายความว่าอะไรครับ
น้อมใหม่ก็คือ ท่อง น้อมพระสูตรสัมมาสมาธิ และก็สมาธิทั้งสี่องค์อะค่ะแล้วก็น้อ
สาธุ
มเจโตสมาธิ น้อม เมตตาเจโตวิมุตติอะค่ะน้อมใหม่นะคะ
น้อมใหม่เพื่ออะไรครับ
น้อมใหม่ เพื่อการจะเดินมรรคใหม่ตั้ง เดินมรรคใหม่คือ เดินมรรคไปเรื่อยๆค่ะเพื่อให้
เพื่อที่จะท่อง
จิตตั้งมั่น
เพื่อที่จะท่องเมื่อจิตก็ตั้งมั่นแล้วก็เพื่อที่จะท่องทัศนสมาบัติใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับเก่งมาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้าใจแล้วจิตก็ตั้งมั่นแล้วเราก็ท่องเลยท่องตอนแรกเราจะลืมตาก็ได้หลับตาก็ได้ ถ้าเราคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดแล้วท่านก็ท่องด้วยการหลับตาเพราะอะไรเพราะคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดได้ดีด้วยทิฏฐิแต่ถ้ายังไม่ท่องยังไม่คล่องไม่คล่องปากขึ้นใจให้ลืมตาและเปิดดูเลยไม่ต้องตีตึก
ค่ะ ค่ะ ค่ะเรากำลังต้องอ่านอยู่ค่ะ
สาธุก็อ่านไปอ่านไปท่องไปอ่านไปท่องไปท่องไปท่องไปเดี๋ยวเขาก็จะเข้าสู่ระบบเอง นะครับ
ค่ะค่ะ
สาธุเก่งมากเก่งมาก มีอะไรจะถามเพิ่มเติมอีกไหมครับท่านวินิตบุตรบุญปั้น
ไม่มีแล้วค่ะโอ้กราบขอบพระคุณอย่างสูง
เก่งมากนะก็ถูกต้องนะครับที่พูดมาแล้วทั้งฌานฤาษี
ค่ะ
ระบบของเขาแล้วก็ การขึ้นลงขัด นะครับการแผ่เมตตาแล้วก็เข้ามาอยู่ในโสเข้ามาน้อมใส่ใจและก็ท่องพระสูตร นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรเราก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านวินิตบุตรบุญปั้นผู้เดินมรรคในระดับยถาภูตญาณสมาธิเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
สาธุน้อมกราบท่านอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ
เห็นไหมอายุตั้ง81
ค่ะ
ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
เห็นไหมเราก็นึกว่า18 ปีนะเนี่ย ตกลงท่าน81แล้วใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอ้เก่งมากแล้วฟังเสียงเข้าใจว่าเป็น18
สาธุค่ะ
หย่อนหย่อน เอาแล้วนะขออนุญาตใช้เวลากับท่านแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ
ค่ะน้อมกราบสวัสดีค่ะสาธุค่ะ
สาธุ